ไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นหรือรถยุโรปนะครับเรามีแบบหมด แล้วเราก็เลือกชิ้นงานออกมาตัดได้เลย เราสามารถสร้างแบบเองได้นะครับ แล้วเราสแกนแบบทำแบบเองได้หมด เรามีทีมงานของเรา ซึ่งมันไม่ได้ยากเลยเดี๋ยวนี้ในเทคโนโลยีสมัยนี้นะครับ เรามีเครื่องสแกน 3D นะครับ สแกนแบบออกมา แล้วเราก็เขียนโปรแกรมแล้วก็สั่งตัดออกมาได้ แต่เดี๋ยวนี้พอใช้ซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ตัดเนี่ยก็ร่นระยะเวลาการติดตั้งนะครับ คันนึงใช้เวลาประมาณสัก 2-3 วันก็สามารถส่งรถได้แล้ว สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมโอมนะครับ จากร้าน Watch Out X565 ทำไมทางร้านผมถึงเลือกใช้ซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ในการตัดฟิล์มนะครับ 1 คือตรงตามแบบรุ่นรถของลูกค้านะครับ 2 คือลดการใช้คัตเตอร์นะครับ หรือแทบจะไม่ได้ใช้เลยดีกว่า 3 คือความแม่นยำในการตัด แล้วก็ลูกค้าสามารถมั่นใจได้ว่ารถจะไม่เกิดร่องรอยจากการตัดฟิล์ม หรือร่องรอยต่างๆนะครับ สมัยก่อนแรกๆเนี่ยจะเป็นการขึ้นมือทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าย้อนกลับไปเป็น 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยมันไม่ได้พัฒนาถึงขั้นที่จะมีเป็นแบบซอฟต์แวร์ ก็คือเป็นการขึ้นมือ ถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แต่เสี่ยงที่จะเกิดรอยบนตัวรถของลูกค้านะครับ ขึ้นมือก็ส่วนมากก็อยู่ประมาณสมัยก่อนก็ต้องมี 4 วัน แต่เดี๋ยวนี้พอใช้ซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ตัดเนี่ยก็ร่นระยะเวลาการติดตั้งนะครับ คันนึงใช้เวลาประมาณสัก 2-3 วันก็สามารถส่งรถได้แล้ว ซอฟต์แวร์ตัวนี้ทำงานยังไงใช่ไหมครับคือแบบซอฟต์แวร์เนี่ยเราได้มาจากต่างประเทศอยู่แล้วนะครับ ซึ่งจะตรงตามรุ่นรถเลย ซึ่งสามารถคลิกไปได้เลยว่า เช่นรถเบนซ์นะครับ สามารถคลิกเข้าไปเลยว่าเป็นเบนซ์รุ่นอะไรนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ว่าใช้เป็นรุ่นอะไรนะครับ หรือเป็น BM Audi Tesla ซึ่งมีแบบหมด ไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นหรือรถยุโรปนะครับ เรามีแบบหมด แล้วเราก็เลือกชิ้นงานออกมาตัดได้เลย เครื่องตัดเราเนี่ยเราใช้ของ Graphtec นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดตอนนี้เป็น FC 9000 นะครับ อย่างที่เราใช้อยู่นะครับ ให้ความแม่นยำสูง หน้าตัด 160 สามารถตัดได้ทั้งคันนะครับที่เราใช้อยู่ดีมากแม่นยำมาก ฟิล์ม 1 ม้วนเนี่ยก็รถ 1 คันใช้ฟิล์มประมาณ 1 ม้วนนะครับแน่ๆ 15 เมตร โดยประมาณ ใช้เวลาในการตัดฟิล์มนะครับก็อย่างรถคันหนึงเนี่ยไม่เกิน 10 นาทีนะครับจะตัดออกมาเป็นแต่ละชิ้นแต่ละชิ้น ภายนอกภายในตัดได้หมด ภายในนี่ยิ่งดีเลย เพราะว่าจะตรงมากไม่ต้องมาใช้คัตเตอร์กรีดหรือมาแต่งภายในรถตรงรุ่นวางติดตั้งได้เลย ง่ายมาก ส่วนตัวเครื่องเนี่ยมันสามารถตัดได้ทั้งภายนอกและภายในรถตัดได้ทุกอย่างที่เรามีแบบนะครับสามารถทำงานได้หมด เราสามารถสั่งการได้ทุกอย่างนะครับด้วยซอฟต์แวร์ที่เรามี บางชิ้นที่เราไม่มีแบบนะครับเช่นบางทีลูกค้าอาจจะไปแต่งมาเป็นใส่สเกิร์ตมาพวกนี้เราสามารถสร้างแบบเองได้นะครับแล้วเราสแกนแบบทำแบบเองได้หมด เรามีทีมงานของเรา ซึ่งมันไม่ได้ยากเลยเดี๋ยวนี้ในเทคโนโลยีสมัยนี้นะครับเรามีเครื่องสแกน 3D นะครับสแกนแบบออกมาแล้วเราก็เขียนโปรแกรมแล้วก็สั่งตัดออกมาได้ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าถ้าจะมีรถรุ่นใหม่ๆออกมาแล้วเนี่ยจะกลัวทางเราไม่มีแบบ ทางเราเนี่ยมีแบบรองรับไว้ก่อนที่รถรุ่นนั้นๆ จะเข้ามาขายในประเทศไทย เพราะว่าอันดับแรกเลยรถเนี่ยจะขายถูกขายที่ต่างประเทศก่อนที่จะมาเปิดตัวในไทย ซึ่งแบบเรามีรองรับอยู่แล้วเพราะแบบเนี่ยเรารับมาจากต่างประเทศ ไม่ว่าจะทางฝั่งยุโรปหรืออเมริกาแบบเรามาจากฝั่งนั้นหมดเลยนะครับอย่างวันนี้เดี๋ยววันนี้จะตัดให้ดูเลยวันนี้ผมรับCLS 53 AMG เข้ามานะครับ1คันติดฟิล์มใสกันรอยนะครับก็เดี๋ยวเรากำลังวางแบบวางอะไรเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะโชว์วิธีการตัดให้ดูนะครับลองไปดูกันครับ วันนี้ผมมีเบนซ์ CLS นะครับ53 AMG เข้ามาติดตั้งฟิล์มใสกันรอยเต็มคันนะครับเดี๋ยวผมจะตัดฟิล์มให้ดูนะครับใช้ซอฟต์แวร์ในการตัดฟิล์มให้ดูว่าการทำงานเป็นยังไงซอฟต์แวร์เราใช้แบบไหนนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันผมทำให้ดูนี่นะฮะซอฟต์แวร์ที่เรามีนะครับจะเป็นรุ่นรถทั้งหมดนะครับเนี่ยฮะเบนซ์ CLS นะครับ โอเค อันนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ53 Benz CLS 53 AMG นะครับแบบที่ผมเรียงไว้หมดแล้วนะครับนี่ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะมาตัดให้ดูนะครับว่าเราการทำงานเราทำงานยังไงนะครับซอฟต์แวร์ที่เราตัดเรามาตัดฟิล์มกัน ง่ายมากนะครับทุกอย่างเราเรียงไว้หมดแล้ว นะครับเห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นประตูหรือบังโคลนหลังบังโคลนหน้าภายในต่างๆพวกนี้สเกิร์ตข้างเนี่ยเราไม่ต้องใช้คัตเตอร์เลยนะครับแบบตรงเราก็เข้าโปรแกรมในการตัดแล้วเราก็กด send เลยส่งไปให้เครื่องมันตัดนะครับนะนี่เครื่องเริ่มทำงานแล้ว นี่นะครับออกมาแล้ว ใช้เวลาไม่นานนะครับ ยังไงก็ฝากร้านไว้ด้วยนะครับ Watch Out X 565 นะครับ สนใจอยากติดฟิล์มใสกันรอยนะครับ หรือเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกติดต่อเข้ามาได้นะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะนำความรู้ดีๆมาฝากกันนะครับ